สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนเพลินจิต ตรงข้ามโรงแรม Holiday Inn ซ้ายก็เป็นแยกราชประสงค์ ขวาก็เป็น บี ที เอส สถานีชิดลม จะพามาดูการปรับปรุงทางเท้าถนนเพลินจิต ตั้งแต่ช่วงแยกราชประสงค์จนไปถึงทางรถไฟสายท่าเรือ ก็คือแถวหัวถนนสุขุมวิท ก็เป็นพื้นที่ในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร เป็นการดำเนินการก่อสร้าง ทางเท้ารูปแบบมาตรฐานให้เป็นไปตามหลักอารยสถาปัตย์หรือว่า Universal Design คือเป็นหลักการออกแบบอย่างเท่าเทียมเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้ทุกคน ซึ่งการปรับปรุงทางเท้าถนนเพลินจิตนี้ ได้มีการขยายความกว้างของทางเท้า เพื่อให้สามารถเดินสัญจรได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีความกว้างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร รวมถึงได้ติดตั้งกระเบื้องทางเท้า หรือว่า braille block braille block ก็คือแผ่นกระเบื้องนะครับ สำหรับอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการทางสายตาได้สัญจรอย่างต่อเนื่อง และก็มีความปลอดภัย ในส่วนการปรับปรุงระดับทางเข้าออกของอาคารเอกชน อย่างเช่นทางลาดและบริเวณทางข้ามถนน จะต้องใช้ระยะเวลาปรับปรุง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่ คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับบริเวณจุดเว้าอย่างเช่นช่องจอดรถ ก็เป็นช่องเว้าตามสภาพเดิม ยังคงมีความจำเป็นนะครับ จะต้องคงไว้เช่นเดิม เพื่อให้สามารถจอดรถชั่วคราวได้ อย่างเช่นรถฉุกเฉิน รถเสีย รถส่งของ และก็รถรับส่งคน ซึ่งจะช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาการจราจร การชะลอตัวบนถนนเพลินจิต ทางสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร ได้มีการรื้อย้ายสิ่งกีดขวางทางเท้าออกเพื่อให้พื้นที่ทางเท้ามีความเหมาะสม และก็เพียงพอต่อการใช้งาน ในช่วงก่อสร้างนะครับ ทางเท้าก็จะเสียหายมากๆเลยนะ เพราะว่าต้องมีการขุดมีการเจาะ ตอนนี้ก็เป็นกระเบื้องนะครับที่วางอยู่กระเบื้องสีเหลืองๆนี่ก็เป็นกระเบื้องที่เรียกว่าเบรลล์บล็อคนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตา ทางเท้ารูปแบบใหม่ก็จะเป็นลักษณะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีพวก ต้นไม้นะครับหรือว่าป้ายโฆษณาต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ด้านริมถนน แล้วก็จะกันพื้นที่ทางเท้านะครับให้กว้างขึ้น บางจุดก็เริ่มปูพื้นกระเบื้องแล้วบางจุดก็เทคอนกรีตอยู่นะครับ รองพื้นแล้วก็ทำคันหินด้านข้าง ด้านขวาก็เป็น โรงเรียนมาตาดีอี ก็มีอุปกรณ์นะครับวางอยู่เต็มไปหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นปูนเป็นทรายเป็นกระเบื้อง ก็มี อ่างผสมปูนนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มวางกระเบื้องแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็น กระเบื้องที่สำหรับให้ผู้พิการทางสายตา หลายคนก็สงสัยนะทำไมต้องเป็นสีเหลือง ก็มีผู้รู้นะครับแจ้งมาว่า ผู้พิการทางสายตา บางคนก็ไม่ได้ว่าบอดสนิทนะยังพอเห็นแสง พอเห็นแสงบ้างนะครับไม่บอดสนิท แล้วแสงหรือสีที่เขาเห็นได้ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือสีเหลือง ก็จึงทำให้กระเบื้องนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตาหรือว่า braille block เนี่ย ก็ทำเป็นสีเหลือง ตอนนี้ผมข้ามมาแล้วนะครับ ด้านขวาก็เป็นถนนหลังสวนตรงนี้เป็นแยกชิดลม สังเกตว่านะครับทางเท้าตอนนี้ดูไม่จืดเลยนะ สำหรับคนที่สัญจรนะครับทางเท้าบนถนนเพลินจิตช่วงนี้ต้องมีความระมัดระวังอย่างมากเลย บางทีเล่นโทรศัพท์เพลินๆนะครับ อาจจะล้มกลิ้งได้นะ เพราะว่าพื้นทางเท้าเนี่ยนะครับผมดูแล้ว หลายระดับเลยไม่เท่ากัน ตรงนี้ก็เดินไปไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นไปด้านบน ฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นเซ็นทรัลชิดลมนะครับตอนนี้มีการปรับปรุงอยู่นะ ในส่วนภายนอกนะครับหลังจากมีการปรับปรุงในส่วนด้านในไปแล้ว ก็มาถึงคราวที่ต้องปรับปรุงด้านนอก ก็ก่อสร้างมานานนะครับ สี่สิบห้าสิบ ปีนะ ก็ถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงครั้งใหญ่ ผมก็ถ่ายต่อเนื่องแบบยาวๆไปเลยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพแบบ ตลอดเส้นทาง ว่าจุดไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่เท่าที่ดูแล้ว ที่ผมเดินมานะครับยังไม่มีตรงไหนที่เสร็จเรียบร้อยเลยนะ ก็จะเห็นเป็นกระเบื้องนะครับ แล้วก็มี ถุงปูน วางอยู่ตลอด ทางเดินริมถนนเพลินจิต ตรงนี้ก็ก็มีป้ายนะครับห้ามขายของห้ามหุงต้มอะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็เริ่มมีการปูบ้างแล้ว ด้านขวาของผมก็เป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยา นี่นะครับวางเต็มไปหมดเลยนะ ถังผสมปูนบ้างนะครับอ่างผสมปูนบ้าง กระเบื้องบ้าง ตรงนี้เรียกว่าเดินเพลินไม่ได้เลยนะครับต้องมองทางเท้าอย่างเดียวเลย นี่นะครับบางช่วงก็จะเป็นหลุมลงไป บางช่วงก็จะนูนขึ้นมา ด้านหน้าเป็นซอยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซอยต้นสน เดินไปหน่อยนะครับ ก็มาเจออาคาร ตรงนี้ก็เป็นอาคารธนาคารกรุงศรีอยุธยา กำหนดเสร็จเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ดูแล้วงานยังเหลือเยอะนะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันหรือเปล่านะครับ เดินมาถึงป้ายหยุดรถเมล์ตลอดเส้นทางที่ผมเดินมานะครับ ระยะทางจากบริเวณแถวๆใกล้ๆแยกราชประสงค์นะ ไปถึงบริเวณหัวถนนสุขุมวิทนะครับ หรือว่าใต้ทางด่วนเฉลิมมหานคร ก็จะประมาณหนึ่งกิโลเมตร ตลอดเส้นทางที่เดินมานะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการก่อสร้างทั้งหมดนะ ยังไม่มีในส่วนไหนที่เสร็จเลยนะครับ ฝั่งที่ผมเดินมา ก็เป็นฝั่งที่รถมุ่งหน้าจากสุขุมวิทเข้าเพลินจิตไปแยกราชประสงค์นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าจะปูเสร็จไปเยอะแล้วตรงข้ามผมก็เป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอมบาซี ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง One City Center นะครับ ก็เป็นสำนักงาน ที่มีความสูงที่สุดนะครับ ตั้งอยู่บริเวณย่านเพลินจิต สูงมากๆเลย One City Center แล้วก็ตอนนี้มีการทำสกายวอล์ก เชื่อมรถไฟฟ้า บี ที เอส เสร็จแล้วนะครับ ตอนที่ผมเดินมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ตอนนี้มีการซ่อมแซม บันไดฉุกเฉินอยู่ ด้านหน้า สำนักงาน One City Center ตรงนี้ก็เป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็มีทางเชื่อม รถไฟฟ้า บี ที เอส ด้านหน้าก็ยังมีการปรับปรุงทางเท้าอยู่นะครับ ตรงส่วนเว้านะครับ อย่างตรงนี้นะที่ผมเดินมาเนี่ยนะครับ ตรงส่วนเว้าตรงเนี้ยเขาก็จะเก็บเอาไว้นะ เพราะว่าเป็นจุดที่บางครั้งมีรถเสียนะครับ หรือว่ามีรถที่มารับส่งของเนี่ย จะได้เข้ามาจอดไม่กีดขวางการจราจรนะครับ ที่ยังคงเป็นเว้าอยู่แบบเนี้ยก็ยังคงอยู่ ผมต้องข้าม สะพานลอยนี้ไปอีกฝั่งนะครับ ตรงนี้เป็นแยกเพลินจิต ด้านขวาก็เป็นถนนวิทยุนะครับ แล้วก็วิ่งตัดถนนเพลินจิตไปทางถนนเพชรบุรี เดี๋ยวขึ้นสะพานลอยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของถนนวิทยุ รถที่มาติดไฟแดงนะครับก็มาจาก ถนนสารสิน มาจากแยกวิทยุ มาจากสาทร ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งถนนเพลินจิต ตรงไปข้างหน้านะครับก็ไปถนนเพชรบุรีได้ ตอนนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โหตรงนี้ทำหนักเลยนะครับ บริเวณช่วงแยกเพลินจิต ไปทาง ใต้ด่วนเฉลิมมหานครนะครับตรงนี้ ปูพื้นอย่างหนักเลย ตรงนี้เขาเร่งมากเลยนะครับดูท่าทาง มี คนทำงานอยู่ พื้นด้านหน้าสำนักงานนะครับช่วงนี้ก็เดินไปก่อนจะดีกว่านะ ทางเท้าที่อยู่ด้านริมถนนเพลินจิตนะครับตอนนี้ไม่เรียบร้อยเลย ถ้าหลบไปเดินด้านในนะครับด้านหน้าสำนักงานได้ก็เลี่ยงไปเดินด้านบน จะปลอดภัยกว่านะครับ ด้านหน้าก็เป็นสถานี บี ที เอส สถานีเพลินจิต
ตรงนี้ขึ้นแท็กซี่ตรงไหนได้บ้าง ขึ้นแท็กซี่ตรงไหนได้บ้าง
มีอุปกรณ์นะครับกระเบื้องวางตลอดเลยนะเท่าที่เดินมานะครับ อยู่ในช่วงการปูพื้น ตรงนี้เป็นธนาคารกรุงเทพ สาขาเพลินจิต ด้านหน้าผมก็มองเห็นทางด่วนเฉลิมมหานคร ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านใต้ของทางด่วนก็จะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับตรงนั้นจะมีทางรถไฟ สายท่าเรือ สิ่งกีดขวางนะครับที่อยู่บนทางเท้านะ ตอนนี้ก็มีการขยับขยายนะครับมีการรื้อออกไปด้วยนะ ก็จะทำให้ทางเท้าเนี่ยมีความกว้างขึ้นนะครับก็เป็นทางเท้ายุคเก่านะ จะขยายให้กว้างก็มีความลำบากนะครับเพราะว่าพื้นที่ก็เต็มไปหมดแล้ว ซอยด้านขวาตรงนี้ก็เป็นซอยร่วมฤดี ด้านหน้าก็จะเป็นทางรถไฟนะครับที่อยู่ด้านใต้ทางด่วนเฉลิมมหานครคลิปนี้ผมก็มาหยุดเท่านี้แล้วกันนะบริเวณแถวสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีเพลินจิต นำความคืบหน้านะครับการปรับปรุงทางเท้า บริเวณถนนเพลินจิต ก็เดินมาตั้งแต่ช่วงบริเวณแถวแยกราชประสงค์จนมาถึง ทางด่วนเฉลิมนครนะครับ ใกล้ ทางรถไฟสายท่าเรือ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ